วิธีการที่เร็วที่สุดที่ทำให้ฐานแฟนคลับของคุณเลิกติดตามคุณครับ นั่นก็คือความไม่สม่ำเสมอของคุณครับ และแน่นอนเมื่อคุณไม่สม่ำเสมอครับ สมมติว่าคุณทำคลิปวิดีโอหรือทำไลฟ์สด อีกอาทิตย์หนึ่งค่อยมาใหม่ อีก 2 อาทิตย์ค่อยมาใหม่ หรืออยากมาฉันก็มา <laughs> อยากไปฉันก็ไปนะครับ อันนี้คนไม่สามารถที่จะมี trust หรือความเชื่อกับคุณได้เลย คุณต้องเข้าใจว่าโลกธุรกิจทุกวันนี้มันขายความ trust ครับ คือขายความเชื่อ เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำบางอย่างอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ลูกค้าของคุณก็จะมีความเชื่อในสินค้าและบริการของคุณครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นสายความรู้ สายขายนะครับ หรือสายสร้างตัวตนใดๆก็แล้วแต่ คุณแบบโอ้โหแบบนานๆทีมาครับ 3 วันที 5 วันที บางวันเนี่ยเป็นเดือนเลยนะครับ หายไปเลยนะครับ บางคนก็จะอาจจะอ้างว่าเฮ้ยฉันโดนปิดกั้นหรือค่าการเข้าถึงไม่ดีก็เลยไม่ค่อยได้มาทำ จริงๆมันไม่เกี่ยวครับ คุณจะต้องมี frequency นะครับ หรือความต่อเนื่องกับลูกค้าของคุณนะครับ และเหตุผลหนึ่งที่ลูกค้าไม่ติดตามคุณครับ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าคุณไม่ใช่ของจริงครับ คุณต้องเข้าใจว่าวันนี้คนซื้อของหรือซื้อสินค้าและบริการ คนซื้อทุกๆอย่างเนี่ยจากสิ่งที่เป็น expert เราจะมีความเชื่อมั่นแน่นอนครับ คุณเองเนี่ยซื้ออะไรคุณก็ยังต้องการันตีความเชื่อมั่นถูกไหมครับ ไม่ว่าคุณจะซื้ออาหารร้านไหน คุณก็ต้องซื้อกับร้านที่คุณเนี่ยมั่นใจว่าเขาทำสะอาดอร่อยถูกไหมครับ แน่นอนเหมือนกันเลยครับในโลกออนไลน์ ถ้าเกิดว่าเรานะครับเป็นคนที่จริงนะครับ จริงในที่นี้ไม่ได้เกี่ยวกับว่าหูคุณต้องแบบมีชื่อเสียงดังไปแล้วนะครับ แต่ตอนที่คุณเริ่มสร้างตัวตนใหม่คำว่าจริงก็คือคุณเนี่ยมีความตั้งใจอย่างชัดเจนครับที่จะออกมาส่งต่อส่งมอบคุณค่าให้กับผู้คนคำว่าจริงในที่นี้คือคุณทำทุกวัน คุณทำต่อเนื่อง แล้วคนเห็นการเปลี่ยนแปลงของคุณ และแน่นอนครับเมื่อเขาเห็นการเปลี่ยนแปลงของคุณนะครับเขาก็รู้เลยว่าโอเคฝากผีฝากไข้ไปกับคนนี้ได้นะครับ เชื่อใจคนคนนี้ได้ เพราะฉะนั้นความเก่งมันจะมาจากไหนมาจากการที่คุณทำต่อเนื่องทุกๆวันครับ ถ้าอยากไล่ลูกเพจไม่ต้องทำทุกอย่างที่บอกมาทั้งหมด แต่ถ้าอยากให้เพจโตทำทุกอย่างเหมือนที่โอป้าบอกคุณนะครับ เพราะฉะนั้นใครทำได้พิมพ์ทำได้ใต้คอมเมนต์ครับ ประกาศเจตจำนงนี้แล้วคุณก็ไปทำมันซะ โอป้าอีสาน สวัสดีครับ